เดทเทดบอสวัสดีครับ มาดู trade plan ประจำวันอังคารที่ 25 พฤษภาคม 2021 กันนะครับ ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ยูโรนั้น play out ออกมาตาม scenario ที่ 2 นะครับ นั่นก็คือตลาดนั้นยังคง balancing อยู่นะครับ ซึ่งถ้าเราดูชาร์ต volume profile เนี่ย เราจะเห็นว่าตลาดนั้น balancing มาแล้ว 5 วันนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไปดูชาร์ต candlestick หน้าตาก็จะคล้ายๆกันนะครับ ส่วน bias เนี่ย แน่นอนนะครับ เนื่องจากว่าเราติดอยู่ใน balancing area เพราะฉะนั้นเนี่ย short term bias กับ intermediate bias ก็จะเป็น neutral ทั้งคู่นะครับ เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่า ในวันนี้ สิ่งที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับ ก็มี2 scenario หลักๆนะครับ นั่นก็คือตลาดยังคง balancing อยู่ในกรอบ balancing 5 วันที่เห็นบนหน้าจอนะครับ หรือตลาดจะเบรกออกจาก balancing area 5 วันนี้นะครับ เพราะฉะนั้น scenario ที่ 1 เนื่องจากว่าช่วงนี้นะครับเป็น summer market เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะรู้ใครที่เทรดทุกวันก็จะรู้นะครับว่า range ในแต่ละวันมันไม่ได้เยอะมากนัก range มันค่อนข้างแคบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่ชอบเทรดในช่วงที่ตลาดนั้น range แคบๆ หรือเราเรียกว่า volatility contraction เนี่ย ก็จำเป็นต้องรอนะครับ รออะไร รอจนกว่าตลาดนั้นจะเบรก คือ develop range ออกมาตั้งแต่ 2 วันขึ้นไป จากนั้นรอให้มันเบรกออกจาก range นะครับ นั่นแหละ เราถึงจะเห็น directional move หรือว่า move แบบเป็นเรื่องเป็นราวนะครับ ไม่ว่าจะ upside หรือว่า downside ก็ตาม เพราะฉะนั้นล่าสุดตอนนี้ยูโรนั้น develop range มาแล้ว 5 วัน นั่นแปลว่าถ้ามันเบรกเราจะเห็นเทรนระยะสั้นนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าจะเบรกฝั่ง upside หรือ downside นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นในวันนี้ scenario ที่ 1 เนี่ย นั่นก็คือตลาดนั้นยังคง balancing อยู่ แล้วก็ develop range ออกมากลายเป็นวันที่ 6 นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นน่าจะเกิดขึ้นนะครับ นั่นก็คือพอราคานั้นขึ้นไปที่ yesterday high นะครับ หรือที่ initial resistance zone ซึ่งเป็น balancing area high นะครับ เราน่าจะเห็น seller กลับเข้ามา active ที่นี่ จากนั้นตลาดก็จะ balancing ต่อไปสะสมเป็นวันที่ 6 นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ย มันอาจจะมี reaction ที่ pre market support แต่ก็ไม่จำเป็นนะครับที่ pre market support จะ hold ไว้ได้ เพราะว่าตลาดสามารถกลับลงไปสู่ yesterday VPOC ได้ หรือถ้า volume โอเค อาจจะลงไปถึง initial support อะไรก็ได้ ซึ่งตรงนั้นเป็นขอบล่างของ balancing area เราน่าจะเห็น responsive buyer น่าจะกลับเข้ามา active ได้ นะครับ โอกาสในการที่จะ break downside จะมีน้อยมากๆ นั่นเป็นเพราะว่าถ้าราคานั้นเริ่มต้น move จาก balancing area high ลงไปสู่ balancing area low พลังในการ break downside มันก็จะหมดไปทันที โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดขึ้นภายในวันเดียวนะครับ โอกาส break downside น้อยมาก นี่คือ scenario ที่ 1 นะครับ ส่วน scenario ที่ 2 เมื่อมี balancing เราก็ต้องเตรียมตัวเอาไว้เสมอว่าตลาดนั้นอาจจะเบรกนะครับ ซึ่งถ้าจะเบรกภายในวันนี้ โอกาสที่จะ break upside มันก็จะมีมากกว่า เนื่องจากว่าตอนนี้ล่าสุดตลาดนั้นเทรดอยู่ที่ balancing area high ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นไม่ว่ามันจะ pull back ลงมาที่ pre market support หรือไม่ ถ้าตราบใดก็ตามที่ยูโรนั้นยังโฮอยู่เหนือ pre market support โอกาสก็จะสูงมากขึ้นเรื่อยๆ ในการที่ยูโรนั้นจะเบรกออกจาก balancing area นี้นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเบรกได้เบรกจริง มันจะ expand range ได้ค่อนข้างดี เพราะฉะนั้นที่ resistance zone ที่อยู่ใกล้จุด break out มากที่สุด ก็คือ resistance zone 22725 ถึง 22848 น่าจะเอาไว้ไม่อยู่นะครับ อาจจะมี reaction นิดหน่อย แต่สุดท้ายน่าจะเบรกแล้วยูโรก็น่าจะ expand range ขึ้นไปได้อีกนะครับ ซึ่งถ้าเราดูชาร์ต larger time frame เนี่ย จุดหมายอันดับต่อไปนะครับ ถ้าสมมติมันเบรกได้จริงเนี่ย 1 ก็คือแถวแถว22836 นะครับ ซึ่งก็คือที่นี่นั่นเอง ถูกไหมครับ แต่ก็อย่างที่บอกถ้ามันเบรกมันจะมีโมเมนตัม upside พอสมควร เพราะฉะนั้นเนี่ยแถวนี้ก็น่าจะเอาไว้ไม่อยู่ มันน่าจะขึ้นไปถึง step ต่อไปเลยนะครับ นั่นก็คือ ขอบบนของ balancing area นี้นะครับ หรืออาจจะขึ้นไปถึง swing high ล่าสุดเลยก็ได้ที่ 23495 นะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ 23099 ถึง 23189 คือ อันนี้นะครับ แต่มันก็จะเป็นไปได้สูงนะครับ ที่ตลาดนั้นจะขึ้นไปได้มากกว่านี้อีกนะครับ อาจจะขึ้นไปถึงที่นู่นเลยก็ได้นะครับ 23400 ถึง 23529 แต่อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นภายในวันนี้วันเดียวนะครับ in case ว่าตลาดนั้น break out จริงนะครับ แต่ก่อนอื่นนะครับ scenario ที่ 1 อาจจะเกิดได้มากสุด นั่นก็คือตลาดอาจจะ balancing อยู่นะครับ ที่เดิมเป็นวันที่ 6 เพียงแต่ว่า scenario ที่ 2 เราก็ต้องเตรียมตัวไว้ก่อนนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนะครับ นี่คือ Market Context ก่อนที่ London Session จะเปิดวันนี้ ยังไงก็ตามก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ